วันนี้ออกมาเดินที่ริมคลอง ตรงที่เป็นคลองที่เป็นน้ำตื้นๆก็ <coughs> กลายเป็นน้ำแข็งจ้ะ <coughs> ก็ อุ๊ย นี่แหละจ้ะน้ำแข็ง ก็มองเห็นน้ำด้วยความที่น้ำมันใส ไม่เดินลง <laughs> ลื่นอยู่นะ อุ้ย อ๋อข้างล่างยังเป็นไอ้นี่อยู่จ้ะ ยังยุบยับยุบยับอยู่ เป็นน้ำแข็งแค่ข้างบนเพราะว่าติดลบแค่สามองศา ติดลบไม่มากก็ตรงใต้พื้นก็ยังเป็นน้ำอยู่ ตามตลิ่งก็เป็นน้ำแข็งจ้ะ เฉพาะตรงตลิ่งตรงที่ น้ำไหลก็ยังไหลได้ปกติอยู่ <coughs> อากาศหนาวไม่มากจ้ะ อันนี้ก็เป็นแผ่นน้ำแข็ง ที่อยู่ตรง ที่อยู่ตรงริมตลิ่ง เป็นลวดลายสวยจ้ะ เป็นลวดลายสวยดี น้ำก็ไปโน่นจ้ะ อันนี้คือใต้ถนน ลงไปที่ทะเลสาบ ตรงนี้เป็นท่าเรือจ้ะ ตรงน้ำนิ่งๆก็เป็นน้ำแข็งแล้วแหละ <coughs> เป็นน้ำแข็งแต่ว่า เป็นแค่ตรงผิวผิว อุ้ยนั่นไง <laughs> นั่นไง ถ้าเดินลงไปก็คือตกน้ำจ้ะ ตอนนี้เขา ติดลบน้อยๆเอง ติดลบสามองศาเนี่ยเขาแนะนำว่าอย่า อย่าเดินเหยียบลงไปบนน้ำแข็ง เพราะว่ามัน มันจะทำให้จมลงไปได้ ฮะ หิมะตก ทั้งๆที่แดดออกเนี่ยนะ หิมะกำลังตกพี่น้อง เกิดอะไรขึ้น ก้อนเมฆก้อนหนึ่งลอยมาอยู่บนหัว แต่ว่าแดดเปรี้ยงๆเลย หิมะตก หน่อยๆจ้ะ เป็นเม็ดน้อยๆ เม็ดน้อยๆคล้ายๆลูกเฮฟ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันเนาะ วันนี้แดดส่องสวยเชียว อันนี้ต้นไม้ที่อยู่ริมทะเลสาบจ้ะ ตามก้อนหินตามต้นไม้ก็จะเป็น น้ำแข็ง เกาะ เป็นรูปร่าง เป็นรูปร่างต่างๆนานา สวยเลยแหละ นนตรงโน้นก็สวย เดี๋ยวจะขยายจ้ะ แป๊บหนึ่ง ถอดถุงมือก่อน หนาวก็เลยใส่ถุงมือ เออ เอ้า คือไม่ได้ คือขยายไม่ได้ล่ะ <laughs> สรุปว่าขยายไม่ได้จ้ะ ไม่เป็นไรเนาะ สวยคือเก่า อันนี้ก็เป็นที่จอดเรือของของพี่อ้วน ตรงนี้น้ำมันนิ่งมันเลยเป็นน้ำแข็ง ตรงนี้เป็นน้ำแข็งแบบแผ่นกระโจก ตรงนี้เป็นแบบ ขยุกขยุย บอกไม่ถูก <laughs> จะเรียกว่าอะไรดี จะเป็นน้ำแข็งแบบไหนดี ตรงที่น้ำแข็งมันสัดขึ้นมาเกาะ อันนี้เป็นแผ่นน้ำแข็งจ้ะ แต่ไม่น่าจะเดินลงไปได้ น่าจะจม เดี๋ยวจะลองเคาะให้ดู อุ๊ย เอา อุ๊ย แผ่นแข็งอยู่นะ แผ่นแข็งอยู่นะ แต่ไม่น่าจะเดินได้ดอก อุ้ย นี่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  แตกเห็นไหม แตกได้จ้ะ ถ้าเดินลงไปก็น่าจะแตก เป็นแผ่นน้ำแข็ง หนานิดนึงจ้ะ แต่ข้างล่างก็ยังเป็นน้ำอยู่ อยากเห็นตัวปลาเธอเด้ อยากเห็นตัวปลาเหมือนในคลิปของคน ประเทศไหนเนาะ เขามองเห็นตัวปลาแล้วเขาก็ทุบแผ่นน้ำแข็งลงไปจับเอาเลย <laughs> ตอนปลามันกำลังแข็ง พอก็ทุบแผ่นน้ำแข็งแล้วปลามันแบบว่าจะขึ้นมาเอาอากาศหายใจอะไรประมาณนี้ แต่แถวนี้ปลาไม่ค่อยเยอะหรอกจ้ะ ก็จะอยู่ตรงนี้แหละที่จอดเรือของเรา ตอนนี้หน้าหนาวเขาก็เอาเรือขึ้นไปหมดแล้ว ตรงนี้ก็เป็นแผ่นน้ำแข็งหมด ถ้าอากาศติดลบเยอะๆนะ เล่นสกีเล่นสกีน่าจะสนุกอยู่ ยังไม่เคยมาดูจ้ะ ยังไม่เคยมาดูตอนที่เขา ตอนที่ปีที่หนาวๆที่เขามาเล่น สเก็ตน้ำแข็งกันตรงนี้ยังไม่เคยมาดู ปีนี้น่าจะไม่ไม่มีโอกาสหรอก เพราะว่าอากาศไม่ได้หนาวมากขนาดนั้น ไม่ได้ติดลบแบบ สิบสี่ สิบห้า องศานะจ๊ะ อย่างวันนี้ก็ลบแค่สามองศา พอแดดออกมาก็อุ่นขึ้นอุ่นขึ้น แต่เดี๋ยวคืนนี้น่าจะหนาวกว่าเดิมอีกจ้ะ ถ้าวันไหนอากาศท้องฟ้าสดใสกลางคืนมันจะหนาวขึ้น ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ของนกไปจ้ะ ขี้นกเต็มเลยบนสะพาน นกนางแอ่นละจ้ะ เพราะว่า เขา เขามาอยู่บนนี่มันอุ่นกว่า <laughs> อยู่บนพื้นน้ำแข็งเนาะ ตอนกลางคืนเขาก็คงมาพักอยู่ตรงนี้กันแหละ เป็ด เป็ดก็เดินอยู่บน เป็ดก็เดินอยู่บนก้อนน้ำแข็งแหละ นกนก เหล่านกนกก็ปกติลอยน้ำ <laughs> ตอนนี้ก็ได้มายืนอยู่บนน้ำแข็งกันจ้ะ ฟ้ามืดตึ๊บ หิมะจะตกแล้วเดี๋ยวนี้หิมะจะตกชะ ทำไงดีนะ <laughs> เดินมาด้วยนะ ได้เดิน ได้เดินฝ่าหิมะกลับบ้านแท้ เห็นแดดออกๆก็คิดว่าจะไม่มี จะไม่มีอะไร จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนได้หิมะมาแล้ว กำลังปล่อยๆลงมาเม็ดน้อยๆจ้ะละอองน้อยๆ ตกจริงๆด้วย หิมะตกจริงๆด้วย คือแดดออกนะ <laughs> เอาละสิ เอาละสิกลับบ้านดีกว่าไหมเรา อยู่ไกลอยู่นะกว่าจะถึงบ้านนี่